สวัสดีครับ ก็พบกับการรายงานผลการแข่งขันฟุตบอลกันอีกเช่นเคยนะครับ ไปกันเลยนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนิวคาสเซิลเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ นิวคาสเซิลได้ประตูขึ้นนำจากแม็กซิแมงนาทีที่เจ็ดนะครับ ก่อนที่ในครึ่งหลังนะครับคาวานี่จะมาตีเสมอให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพลาดโอกาสขึ้นมาอยู่อันดับห้านะครับยังอยู่อันดับเจ็ดเหมือนเดิมนะครับมียี่สิบแปดคะแนนส่วนนิวคาสเซิลนะครับแซงนอริชซิตี้ขึ้นมาอยู่ที่สิบเก้านะครับมีสิบเอ็ดคะแนนผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์นะครับแพ้บอร์นมัธศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับบอร์นมัธนะครับขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงนะครับแซงฟูลแลมมีสี่สิบหกคะแนนนะครับส่วนฟูลแลมมีสี่สิบห้าคะแนน ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์นะครับอยู่ที่เจ็ดนะครับมีสามสิบห้าคะแนนนะครับโปรแกรมการแข่งขันคืนนี้นะครับฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนซูซูกิครับนะครับรอบชิงชนะเลิศนะครับอินโดนีเซียจะพบกับทีมชาติไทยนะครับเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ นะครับทำเนียบแชมป์ของฟุตบอลรายการนี้นะครับไทยนะครับเข้าชิงแปดครั้งนะครับได้แชมป์ห้าสมัยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ปี สองพัน ปี สองพันสอง ปี สองพันสิบสี่ และปี สองพันสิบหก นะครับส่วนอินโดนีเซียนะครับคู่ชิงของเราในปีนี้เข้าชิงห้าครั้งนะครับยังไม่เคยได้แชมป์รายการนี้เลยนะครับส่วนทีมที่สถิติดีที่สุดนะครับก็คือสิงคโปร์นะครับเข้าชิงสี่ได้แชมป์ทั้งสี่สมัยนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ปี สองพันสี่ ปี สองพันเจ็ด และปี สองพันสิบสอง นะครับส่วนมาเลเซียนะครับเข้าชิงสี่สมัยนะครับได้แชมป์หนึ่งสมัยนะครับในปี สองพันสิบ แล้วก็เข้าชิงสามครั้งนะครับเวียดนามนะครับได้แชมป์สองสมัยปี สองพันแปด และปี สองพันสิบแปด นะครับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอาร์เซนอลพบกับวูฟแฮมป์ตันคริสตัลพาเลซพบกับนอริชซิตี้เซาท์แฮมป์ตันพบกับสเปอร์วัตฟอร์ดพบกับเวสต์แฮมลีดยูไนเต็ดพบกับแอสตันวิลล่าแล้วก็คู่บิ๊กแมตช์นะครับเลสเตอร์ซิตี้พบกับหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับพบกันใหม่สำหรับการรายงานผลการแข่งขันฟุตบอลในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ